เปิดชีวิตปีเตอร์ คอร์ปไม่สมหวังเรื่องความรัก ถูกนอกใจถึง 5 ครั้ง จัดเป็นหนุ่มหล่อที่โดดเด่นมาตลอดตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวสำหรับปีเตอร์ คอร์ป ไดเรนดัล หนุ่มเจ้าเสน่ห์ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปี ความหล่อของเขาก็ไม่เคยลดลงเลย ซึ่งเขาได้มาเผยถึงเรื่องราวความรัก และครอบครัวแบบจัดเต็ม ปีเตอร์เผยว่าเรื่องผมเคยถูกนอกใจไหม ผมนับให้แล้วกัน ที่นึกออกตอนนี้ก็ 5 คนครับที่เลิกกัน เพราะผมจับได้ คือคบกันอย่างนี้มีอยู่วันหนึ่งมีอะไรผิดสังเกต ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมีธุระสำคัญกลับไปนอนก่อนเถอะ เราก็รู้สึกปกติต้องกลับบ้านพร้อมกัน โทรไปไม่รับสาย ติดต่อยังไงก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้นอนทั้งคืน ผมก็กังวลก็เลยไปบุกไม่อยู่บ้าน ไม่อยู่บ้านผมก็รอ แล้วเขาก็กลับมาตอนเช้าก็จับได้ แต่มีบางคนที่เราแบบถึงขั้นว่า เราขอเขาเปิดแอปพลิเคชันเพื่อติดตามตัว อย่างที่เขาโทรหาใครแล้วคุยโทรศัพท์ มันก็ยังคงบันทึกอยู่ GPS เดินทางไปไหนมาแล้วเท่าไหร่ รวมถึงโทรศัพท์วางอยู่ ผมกดแค่1ปุ่ม มันเปิดไมค์ให้ผมฟังเลย แล้วเราก็เจอความจริงที่มากกว่าที่เราคิดครับ ส่วนที่ถามว่าตอนนั้นมีข่าวผมหายไป ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ครับ งานนี้หายหมดเงียบกริบเลย มันก็มีช่วงที่มันเครียดจริงๆ เพราะมันมีช่วงที่มันกดดัน มันไปต่อไม่ได้ แบบว่าผมไม่ใช่คนที่แบบว่าจะเอาคะแนนเข้าข้างตัวเอง การที่ปกป้องตัวเองผลลัพธ์คืออะไร เราต้องไปว่าคนอื่นไหม แล้วเราต้องปกป้องตัวเองเพื่อให้ตัวเองดูดี ไม่ใช่แนวทาง ผมว่ามันไม่แมน แล้วผมก็ไม่ได้ถูกสอนมาแบบนี้ แต่ท้ายที่สุดผมไม่อยากไปพูดอะไรไม่ดีแล้ว ลูกกลับมาดู ถ้าเรารู้อยู่แก่ใจ เรามองตัวเองในกระจกทุกเช้า เรารู้สึกยังไงครับ และหลังจากมรสุมลูกใหญ่ที่ผ่านพ้นไปแล้วนั้น ปีเตอร์ก็กำลังจะกลับมามีผลงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ